ดูวิธีการเปลี่ยนแบตนะครับ เครื่อง HP รุ่นนี้นะครับ เปลี่ยน battery bios เปลี่ยนยังไงนะครับ อ้าวนี่ครับก็เข้าไปดูที่ตรงฝาเมนบอร์ดเลยนะครับ ถ้าจะให้ดีกันไฟดูดก็อย่าลืมชักปลั๊กออกก่อนนะครับปลั๊กไฟตัวนี้ ชักออกให้เรียบร้อยนะครับ แขวนไว้อย่างนี้ไม่ดูดแน่นอนนะครับ ก็ถ่าน bios อยู่ตรงนี้ครับนี่ จุดนี้นะครับ จุดนี้ ครับ เราก็หาสับกุไรไขควงอะไรก็ได้ครับ มากดตรงตัวสปริงล็อกเนาะ กดปุ๊บครับกดเขี่ยๆก็ได้เขี่ยๆครับตัว battery ก็จะเพเยอออกมาแล้วนะครับ เราก็เอา battery ออก ครับ แล้วก็เอา battery ใหม่ใส่เข้าไปได้ใส่ท่าเดิมนะครับ แบตรุ่นนี้ก็อย่างที่บอกไปครับ ครับอุ๊ยร่วงไปแล้ว สักครู่นะครับ ครับแบตรุ่นนี้ก็จะเป็น ถ่าน bios นะครับ จะเป็นรุ่น cr2032 นะครับ ก็แล้วแต่ยี่ห้อนะครับ แล้วแต่ยี่ห้อจะเลือกเอาเลยนะครับ ครับพอได้มาแล้วก็มาเปลี่ยนลงจุดนี้นะครับ จุดที่ใส่ตัวของถ่าน bios จุดนี้นะครับ ตัวนี้ โอเคครับ ก็ ฝากไว้แค่นี้นะครับสำหรับคนที่เครื่อง นาฬิกาที่ตั้งแล้วเวลาปิดเครื่องชักปลั๊กออกมาแล้วยังต้องตั้งค่าของ นาฬิกาใหม่อีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็เกิดจาก battery bios หมดนะครับ ก็ซื้อ battery bios แบบนี้นะครับ แบบนี้มาเปลี่ยนใหม่นะครับ ก็ราคาไม่กี่ตังค์นะครับ ครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับ เกือบจะลืมบอกไปนะครับ พูดจำอีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับถ่านเหล่านี้ก็เป็น cr2032 นะครับ สามารถหาซื้อได้ตาม ร้านค้าทั่วไป 7-Eleven ไทยวัสดุก็มี อะไรล่ะ Mr. DIY ก็มีนะครับ หรือร้าน20 บาทนะครับ ก็มีนะครับ ขายเยอะมากแล้วแต่จะเลือกอะไรนะครับ ครับสำหรับคลิปนี้ก็คงเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ